นักเรียนคะเรามาเจอกันชั่วโมงที่สองนะคะเด็กๆวันนี้ชั่วโมงที่สอง เป็นภาษาไทยค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเด็กๆนะคะเราจะได้เก่งเราเป็นคนไทยเราเป็นเด็กไทยเราต้องพูดภาษาไทยให้ได้คล่องกว่า คนอื่นเลยเพราะเป็นภาษาของเราเองนั้นแล้วเรามาฝึกเรียนภาษาไทยกันนะคะภาษาไทยวันนี้คุณครูจะสอนเด็กๆให้เรียนรู้เรื่องของสระแอค่ะเด็กๆค่ะ สระแอหน้าตาของสระแอนะคะ ก็เวลาเราเขียนนะคะเราจะม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะเราจะม้วนหัวกลมๆก่อนเดี๋ยวครูขออนุญาต ใช้เลเซอร์นะคะม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนะคะ เวลาเขียน พยัญชนะไทยถ้ามีหัวนะคะนักเรียนนึกไว้เลยนะคะพยัญชนะไทยถ้ามีหัวต้องม้วนหัวกลมๆก่อน หัวกลมๆไม่ได้ทึบด้วยนะคะแล้วก็ลากขึ้นไปนะคะอย่างนี้คือสระแอ หรือบางคนเขาเรียกว่าคล้ายๆสระเอสองตัวคู่กันนะคะเอาเรียกว่าสระแอนะคะ ถ้าเราเรียนเรียนรู้เรื่องของสระนะคะเด็กๆคะ ในสื่อการสอนเขาจะทำสีแดงให้เด็กๆเห็นชัดเลยว่านี่คือสระแอนะคะ สระแอ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเขียนแบบไหนนะคะตำแหน่งของสระแอนะคะเด็กๆสระแอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะ นะคะเขาจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะเสมอ ไปอยู่ข้างหลังพยัญชนะไม่ได้นะคะตำแหน่งของสระแอต้องอยู่ข้างหน้าพยัญชนะเห็นไหมคะตรงเด็กๆเห็นขีดสีดำๆไหมคะขีดสีดำๆนี่หมายความว่าให้เด็กๆเติมพยัญชนะใส่ลงไปข้างหลังสระแอ ถ้าเด็กๆเติมคำพยัญชนะตัวไหนเวลาอ่านออกเสียง มันก็จะไปควบคู่กับสระตัวนั้นนะคะ เอาละนะคะครูทวนอีกทีนะคะ สระแอเวลาเขียนนะคะเราจะเขียนข้างหน้าพยัญชนะนะคะพยัญชนะจะอยู่ข้างหลังสระแอ แต่เวลาออกเสียง ถึงแม้สระแอจะจะจะเขียนข้างหน้าแต่เวลาอ่านออกเสียงเราทุกครั้งถ้าเรา จะสะกดนะคะเราจะออกเสียงพยัญชนะก่อน นะคะเสียงพยัญชนะก่อนแล้วเราก็ออกเสียงตามด้วยสระนะคะ อันนี้ คุณครู ได้ ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนสระแอแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกสะกดคำสระแอที่ผสมสระแอกันนะคะ นะคะคำแรก มากับพี่ยีราฟนะคะพี่ยีราฟตัวนี้น่ารักทีเดียว พี่ยีราฟมาให้เด็กๆฝึกออกเสียงสระแอนะคะ คำแรกนะคะเวลาเราออกเสียงถึงแม้เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าถึงแม้สระแอเราจะเขียนก่อนแล้วก็ตามด้วยพยัญชนะ แต่เวลาออกเสียงให้เราออกเสียงพยัญชนะก่อนเวลาเราสะกดนะคะนะคะเดี๋ยวคุณครูสะกดให้ฟังคำแรกก่อนนะคะ ก แอ แก นะคะ กอ แอ แก อ่านควบเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะไปแล้วนะคะคำต่อไปนะคะ จอ แอ แจ นะคะ อีกครั้งนะคะ จอ แอ แจ ต่อไปนะคะ ดอ แอ แด นะคะ ต่อไปนะคะ ตอ แอ แต บอ แอ แบ นะคะ ต่อไปนะคะ ขอ แอ แข ต่อไปนะคะ สอ แอ แส ต่อไปนะคะ หอ แอ แห คำต่อไปนะคะ ชอ แอ แฉ คุณคุณไหมคะ น่าจะคุ้นบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ งอ แอ แง คำนี้เด็กๆต้องคุ้นแน่ๆเลย เวลาจะอยากจะเอาของเล่นจากคุณแม่ เด็กๆจะร้องงอแงคำนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ คอ แอ แค ชอ แอ แช ต่อไปนะคะ พอ แอ แพ เคยนั่งแพกับคุณแม่ไหมคะ แพ แพก็คือไม้ไผ่ที่เขาทำเอามามัดรวมกันติดกัน แล้วก็เอาไปลอยบนแม่น้ำ ถ้ามัดด้วยไม้ไผ่ลำใหญ่ๆต่อกันเยอะๆ ก็สามารถให้คนขึ้นไปยืนบนแพนั้นได้นะคะ ต่อไปนะคะ นอ แอ แน ต่อไปนะคะ ลอ แอ แล เอาละค่ะ เมื่อกี้นี้ผสม กับพยัญชนะแค่คำเดียว ตั้งแต่คำนี้ไปนะคะ ก็จะมีคำมาผสม สองคำเพื่อให้เป็นความหมายใหม่ขึ้นนะคะ คำแรกคำนี้ มันจะมีคำว่ากา กออากานะคะ มาแล้วก็ for air fair นะคะ กออากา for air fair มีคำว่ากากับ fair เอามาเขียนติดกัน ก็อ่านเป็นความหมายใหม่ว่ากาแฟ รู้จักกาแฟนะคะที่คุณพ่อชอบดื่มหรือคุณแม่ชอบทานก่อนไปทำงานนะคะ กาแฟนะคะเอาคำว่ากากับแฟมาเขียนติดกัน เป็นความหมายใหม่นะคะเดิมกาก็คือเป็นอีกาหรือกาน้ำนะคะแล้วก็คำว่าแฟ เฉยๆเอามาเขียนติดกันเป็นกาแฟ นะคะ คุณครูไปคำใหม่นะคะ บอแอแบ มออือมือ เขียนติดกันเป็นแบ มือนะคะอีกครั้งนะคะบอแอแบ มออือมือ อ่านเขียนติดกันก็เป็นความว่าแบมือเด็กๆแบมือกำมือนะคะเวลาเราออกกำลังกายคุณครูจะให้ เด็กๆกำมือเด็กๆแบมืออย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะคำต่อไป ถออือถือ หอแอแห อีกครั้งนะคะถออือถือหอแอแห เอามาเขียนติดกันเราอ่านว่าถือแห เด็กๆรู้จักแหไหมคะ แหก็คือ เป็นตะข่ายที่เขาไว้จับปลานะคะเด็กๆเขาจะทำเป็นตะข่ายอันใหญ่ๆแล้วเวลาชาวประมงก็คือคนจับปลาเวลาเขาจะจับปลาเขาจะหว่านแห หว่านแหที่เป็นตะข่ายใหญ่ๆลงไปในแม่น้ำ แล้วเขาก็เอามือสาวดึงขึ้นมาก็จะมีปลาติดมาที่ตะข่ายอันนั้นนะคะตะข่ายอันนั้นเขาเรียกว่าแหนะคะเป็นอุปกรณ์จับปลาชนิดหนึ่งนะคะ คุณครูไปคำต่อไปนะคะ อู้คำนี้ เมื่อกี้เราเรียนแค่มีสองคำ คำนี้มีเยอะกว่าสองนะคะมีอะไรบ้างมาดูเลย มออีมี กออากาฟอแอแฟ มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคำนะคะเมื่อสักครู่เราเรียนไปสองคำตรงนี้มีสามคำไม่เป็นไรเด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะมีเพิ่มมาแต่เป็นคำไม่ยากมีมอม้าสระอีมออีมีกออากาฟอแอแฟ ถ้าอ่านเป็นประโยคยาวๆก็คือมีกาแฟ อีกครั้งนะคะมีกาแฟ นะคะ คำต่อไปนะคะก็มีสามคำเช่นกัน คำแรกลอแอแล คำที่สองดออูดู คำที่สามตออาตาคุณครูทวนอีกครั้งนะคะ ลอแอแลดออูดูตออาตา อ่านรวมกันเป็นแลดูตา แลดูตานะคะตาตรงนี้น่าจะเป็น ได้สองแบบเป็นลูกลูกตาของเราหรือเป็นคุณตาก็ได้นะคะมี เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันแต่ได้สองความหมายนะคะตาความหมายแรกอาจจะเป็นคุณตาคุณตาที่เป็นแฟนกับคุณยายนะคะหรือคุณตาที่เป็นหรือตาที่เป็นลูกตาเรานะคะ คำต่อไปนะคะ อ อา อา ถออือถือ หอแอแห อีกครั้งนะคะ อ อา อา ถออือถือ หอแอแห อ่านรวมกันนะคะ อาถือแห คุณครูลืมบอกไปว่าอ่านรวมกันเนี่ยเราเรียกว่าประโยค เอาถ้าเอาคำหลายๆคำมาเรียงกัน เราจะเรียกว่าประโยค ประโยคจะทำให้เราเข้าใจคำมากขึ้น เข้าใจความหมายมากขึ้นนะคะ อาถือแห อ่านรวมกันเป็นอาถือแห อ่านติดกันนะคะ เราก็จะได้ทราบว่าใครนะถือแห ก็คืออาคุณอานี่เองนะคะ โอเคนะคะ คุณครูขออนุญาตจบในประโยคนี้ประโยคสุดท้ายนี้นะคะ ว่าจบในเรื่องของสระแอของในบทเรียนอันนี้นะคะ คิดว่าตั้งแต่ที่ครูสอนมาเด็กๆคงเข้าใจเรื่องของสระแอได้ยิ่งขึ้นนะคะสรุปก็คือสระแอเวลาเขียนม้วนหัวกลมๆก่อนแล้วลากขึ้นไปข้างบน ม้วนหัวกลมๆก่อนแล้วลากขึ้นไปข้างบน สระแอหรือบางทีเราเรียกว่าสระเอสองตัวติดกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะนะคะ นั่นก็คือคำผสมสระแอนะคะ แล้วเราค่อยพบกันในหนังสืออ่านออกเขียนได้อีกทีนะนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ